โอเคครับสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับในเกม NIKKE นะวันนี้ก็มาอยู่กันกับในซีรีส์กดกาชาเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ เป็น คลิปกดกาชาครบรอบ สองจุดห้า ปีของ NIKKE เป็นตัวที่สองของ สองจุดห้า ปีที่เข้าตู้นะครับอ่าเป็นตู้ที่สองนะก็เป็น MIHARA ร่างพิเศษนะเป็นร่าง OverSpec นะก็ร่าง OverSpec นี่ก็เทียบเท่ากับพิวกิมนะครับก็ เป็นตู้ Pick Up Limited นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตู้นี้จะ ดู ตังผมไปเท่าไหร่ <laughs> ก็ผมมี เพชรอยู่เจ็ดเจ็ดหมื่นกับหกสิบแปดตั๋ว ลุงนะก็ผมว่าผมจะเปิดแค่เฉพาะตัวลุงนะถ้า มันเกินหกสิบตัวลุงแล้วยังไม่ออกผมจะใช้ตั๋วทองป่าเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เกลือเหลือเกินนะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะเก็บไว้ ในตู้ครบรอบสามปีแทนดีกันเลยดีกว่า โอเคก็ตอนนี้มีกดฟรีวันละครั้งนะครับก็เดี๋ยวกดไปดูก่อนนะ อ่า ครับ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวกดฟรีกันนะ ตู้รอบที่แล้วนี่ก็เรียกว่าโดนผมโดนไปเท่าไหร่วันร้อยโลป่ะน่าจะร้อยโลนะนี่ตู้นี้นะตู้ mermaid นะโดนไปร้อยโลนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าตู้นี้ผมจะโดนเท่าไหร่นะครับ โอเคไปกดสิบ หกสิบโลจะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ จะงะคลิปไวหรือคลิปเร็วนะครับ คลิปช้าหรือคลิปเร็วนะครับรอบนี้อุ้ยเอาวะคลิปเร็วแน่เลยอย่างงี้ คลิปเร็วอ่ะ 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 คลิปเร็วไหม
おっしゃ。
อ่ะมิสลิสเรียบร้อยคลิปเร็วแล้วอย่างงี้ อ่ะ อืม หลุดเลท หลุดเลท ไม่ หลุดเลทอีกแล้ว ก็โอเคครับอ่ะอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งนับครับ เราจะมีความหวังอยู่นะ โอ้เรายังไม่หมดนะเอ้าเอาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับหลุดเลทไหมหลุดเลทเปล่าอืม มาถึงก็ทองสองตัวฮะ
なんね。
เนี่ยครับ กดสิบโล
はい。
เสร็จอ่ะ อืมหลุดเลทแล้วงี้ โอ้ยน้ำ
はい。
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย เฮ้ยมันหลุดเลทเก่งยังไง ออกทองยี่สิบโลนี่ออกทองสองนะแล้วก็หลุดเลทสองนะครับ โอเคอะ สงสัยคลิปยาวแล้ว ไม่ใช่งานไวแล้วอย่างงี้ คลิปยาวแล้วอย่างงี้ อ่ะไป โอ้โหแน่นอนเงี้ยเดี๋ยวเรายังไงดี ไปแก้เคล็ดหน่อยไหม อ่าไปแก้เคล็ดตู้ตู้ธรรมดาครับแก้เคล็ดแก้เคล็ดตู้ธรรมดา โอเคตู้ธรรมดาก็ยังไม่ออก แก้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 เคล็ดไม่สำเร็จนะฮะโอเคลุยต่อฮะโอ้โหรุดเลทยับเลยนะเอ้ยอ้าวแก้เคล็ดแก้แก้เคล็ด แก้เคล็ดใช้ได้ครับมาแล้ว มาครับ หลุดเลทไหมผมออกตัวเดียวตลอดเลยเว้ยไม่มีเบิ้ลเลยนะ เอาละครับเอาแล้ว
ご命令ください。
ยังไงครับมิสลิดอิสลิด มิสลิดมาอิสลิด โอ้
喜ぶがいい。
ฮู้
これから最高のヒーローが君たちにはついている。
เฮ้ยมันหลุดเลทเก่งยังไงเอ้ย โอ้โห หลุดเลทโคตรเก่งเลย โอ้ยหลุดเลทเก่งเกิน ยังไงเดียหรือหรืออีกแค่สิบแปดโลแล้วเนี่ย โอ้โหหลุดเลทแบบ คือมันออกมิสซิลิสนะครับแต่ว่าแบบว่ามันมันหลุดเลทอะหลุดเลทหมดเลยอะ เอาไงดีอะหกสิบโลตอนนี้ก็หกสิบสองโลแล้วนะเอาไงครบร้อยหนึ่งไหม กดให้มันครบร้อยหนึ่งแล้วก็พออะไรเงี้ย อ้าวเอามาดิมาดิขอหน่อยขอหน่อยเถอะ โอ้จะร้อยโลแล้วหลุดเลทยับเลยเนี่ย มา
お
มาดิ มาดิไม่ เออก็ก็ก็ดีนะพี่กิมนะก็ก็ก็ดีนะแต่ โอ้โห
私はクラウン。クラウン王国を統べる王です。
โอเคอย่างนั้นก็เป็นพิวกิมนะแต่แบบ มิสลิดอ่ะมันพี่นาตู้อ่ะ โอเคจะครบร้อยแล้วนะจะครบร้อยแล้วนะ อ้าวออก อืมมาหน่อย มาหน่อย ถือว่าออกทองบ่อยนะแต่ว่าหลุดเลทหมดเลยนะ
強くなりたい？
มันออกทองบ่อยอยู่นะครับแต่ว่ามันหลุดเลทเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
量産型だけど。
เอ้า มาแล้ว มาแล้วเอ
爆弾を背負った人生だなんて
อ มาแล้วครับ
スリル満点じゃない？
มิฮาร่านะฮะ OverSpec เรามาแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น โอ้โหออกยากมากอะ มันมันหลุดเลทแบบยับเลยอะ แล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนชอบดีไซน์ใหม่มากนะคือแบบโอ้โหดูแล้วแหมดูช่วงนี้นะยอดมากเลยนะแบบ ดูแบบชุดนี้แบบ สุดติ่งนะ โอ้โหได้แล้วครับ MIHARA OverSpec นะฮะ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคดูฉากแอนิเมชันดิกระสุนแบบ กระสุนไม่กระดิกเลย <laughs> เอ้ย โอ้โหแต่แบบเนี่ยชุดชุดแม่นางนี่แบบสุดยอดมากนะดู ชุดแม่นางนี่ถือว่าสุดติ่งมากนะครับ ไหนดู skin กัน ทำไมผมรู้สึกว่าร่างธรรมดาสวยกว่าวะ <laughs> ผมรู้สึกว่าร่างธรรมดาสวยกว่านะ โอ้โห เรียกว่าแบบ ได้แล้วฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบกันนะว่าผมโดนไปเท่าไหร่นะ อ่า ผมกดไปทั้งหมดแปด ผมมีทั้งหมดอยู่เท่าไหร่วะ มีทั้งหมดอยู่แปดร้อยตั๋วทองนะ ก็โดนไปประมาณ แปดสิบสอง แปดสิบสองโลนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่แย่ มากมายนะ เพราะเคยโดนแบบสองร้อยโลไปแล้วนะ ก็เรียกว่า อันนี้ถือว่าดีไปเลยนะ ก็ไหนๆแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักกดอีกสักหน่อยแล้วกันนะ ผมขอลองตู้ธรรมดาหน่อย อีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้มันออกดีเหลือเกิน ไม่ออกเรียบร้อยอ่ะ ไหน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  อ่า เราลองตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ อ่า อืม อืม เรียบร้อยแล้ว โอเคฮะ จบนะ <laughs> จบนะ ก็โอเค จบไปแล้วนะครับ สำหรับซีรีส์กดกาชา NIKKE นะ ก็เรียกว่า เกือบร่วงอยู่เหมือนกันนะ เกือบ เกือบไม่รอดแล้วเหมือนกันนะ ตะกี้นี้นะ โอ้โห แบบใจหายแล้วนะ แบบร้อยโลนี่แบบหลุดเรทยับยับเลยนะ แต่สุดท้ายก็ได้มานะฮะ
この体なら
ก
いろいろと試せそうだわ。
็ เรียกว่าผมจะ
束縛されるって
กดแค
こういう感じなのね。
่ ตัวเดียวนะ เอาแค่พอเล่นนะ ไม่มีดาวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตู้ครบรอบสามปีมา ซึ่งผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะ มันน่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้อ่ะ ตู้ตัวละครมันน่าจะโหดกว่านี้นะ เพราะทุกปี สองปี สามปีนี่ครบรอบหนึ่งปี สองปี สามปีนี่คือแบบว่าตัวละครนี่เทพๆกันเลยนะ ก็ ถือว่าผลประกอบการรอบนี้โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันใหม่ในตู้ครบรอบสามปีนะ หรือถ้ามันมีตัวอะไรที่มันแบบมันแฮปมันมัดแฮปต้องจำเป็นต้องกดจริงๆ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ ก็ โอเคครับก็
思春期の子供のように
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
力が湧いてきますわ。
กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ
せ
กับในซีรีส์กดกาชา NIKKE นะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่กดกาชาโชคดีนะครับ ไม่ว่าจะเกมอะไรก็แล้วแต่นะ โอเค ไว้เจอใหม่ครับ สวัสดีครับ
この体ならいろいろと試せそうだわ。
สุดยอดจริงๆนะ